นี่ก็เหมือนเสื้อกล้ามเลย เอฟ ซี เสื้อตัวนี้บางมากนะ เอฟ ซี ไม่ได้หนาอะไรนะ ให้ดูนี่ เห็นไหมเนี่ย บางนิดเดียว บางนิดเดียว อ่า นี่ก็ใส่แค่เสื้อซับเฉยๆ เสื้อชั้นในอ่ะ นะคะคือซับชั้นในประมาณนี้ นี่ <laughs> เอฟ ซี กางเกงตัวนี้ก็เป็นกางเกงออกกำลังกายบางๆ นี่ค่ะ บางๆ บาง ประมาณนี้ หน้าร้อนนะคะ ส่วนหน้าร้อนเนี่ย นางก็จะ ก็จะอยู่กับหน้าร้อนแต่ว่าแพทย์นะคะ แพทย์ที่เพื่อนพูดนะเรื่องว่าทำยังไงนะคะ ให้เรานะคะดูหนุ่มดูสาวอยู่เสมอนะคะนะคะ เพื่อนบอกว่าการที่อยู่กับความเย็นนะคะ ความเย็นเนี่ยได้นะคะ ความเย็นจัดเนี่ย ความเย็นเนี่ยเราอยู่ได้นานเป็นชั่วโมงเนี่ยแล้วรับกับมันให้ได้เนี่ยนะคะ จะทำให้เรานะคะ ดูอ่อนอ่อนกว่าวัย มันจะสร้างเซลล์อะไรออกมาไม่รู้ที่เพื่อนพูดนะ ลองไปเข้าดูนะ เข้าดูใน Google ดูเด้อนะคะ จะทำให้เราดูนะคะ อ่อนกว่าวัย เออ เพื่อนบอกนะ เอามาสร้างวาแถข่อยสิบ่เป็นอมตะบอกข่อยคือมักอยู่กับอัน <laughs> ความหนาวแถ พูดถึงแล้วก็แม่นางนะคะ แม่นางแกก็ชอบนะคะ อากาศเย็นแกไม่ชอบความร้อนค่ะ ชอบอยู่กับความเย็นหน้าหนาวจังอยู่จังหวัดเลยเนี่ยแม่ยังนะคะ แม่ยังแบบใส่แต่เสื้อกล้ามนะคะ เดินคนอื่นนี่ใส่เสื้อตัวหนาวๆหน่อยแกก็ใส่ทำงานอะไรงงๆแงๆในบ้านอะไรเนี่ยค่ะ จังหวัดเลยหนาวนะฤดูหนาวก็หนาวเว้ยหนาวก็หนีเด้อค่ะ บ้านข่อยอะจังหวัดเลยหนาวกว่าเนี่ย <laughs> หนาวกว่าตอนนี้ตอนนี้นี่คืออากาศสำหรับนางพอดี จังหวัดเลยนี่โห เหมือนตอนที่ว่าหนาวหนาวที่นี่เลยนะคะ อยู่สี่ห้าวันน่ะ เอฟ ซี หนาวจนแบบได้ใส่เสื้อหลายๆชั้นน่ะ เออ แล้วเวลานั่งรถไปไหนลมแรงด้วยจังหวัดเลยแล้วบ้านนะ บ้านน่ะ ก็ไม่มีแอร์อุ่นค่ะพี่น้องนะคะ แล้วหน้าต่างก็ไม่ได้มิดชิดเนาะ อ่านะคะ ลมโกกได้นะแม่ โอ้ย ต้องหนี ต้องหนีไปนอนอยู่ชั้นล่าง ต้องหนีไปนอนอยู่ชั้นล่างนะเมื่อก่อนนี่จากบ้าน เราก็ต้องมีผ้าห่มนะคะกันหนาวเยอะๆนะคะ เอฟ ซี ใส่เสื้อเยอะๆนะคะ เนี่ยมันโดนแดดนะระยิบระยิบสวยๆค่ะ มันเหมือนนะคะ เหมือนเพชรเหมือนพลอยเลยอ่ะนางให้ดูนะ มันเหมือนเพชรเหมือนพลอยที่โดนโดนอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ตึกตึกตึก เนี่ยดูนะ มันปะทะแสงแดดอะมันระยิบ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 นะ มันสวยนะ เอฟ ซี นะมันโดนแสงแดดนะเนี่ยเห็นไหมดูสิ นะคะ นี่ ระยิบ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  สวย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  ปะทะกับแสงแดดหิมะ สวยมาก ทุ่งหิมะ ที่สำคัญคือ มันนะคะ ตรงนี้วิวมันได้ที่เลย ต้นสนมันสวยน่ะ <laughs> มีขนาดต่างชาติด้วยกันยังมองเลยยังพูดเลยว่า เออ ที่เธออยู่บ้านเธอน่ะวิวสวยนะเขาบอก เขาบอกนะต่างชาติบอกว่าวิวที่เธออยู่นะสวยนะ เธอมีต้นสนที่สวยเขาบอกตรงเนี้ยเป็นทำเลแล้วก็ นะคะ เวลาหิมะเกาะเป็นชั้นเป็นชั้นก็สวยเขาบอก เนี่ยเขาบอกว่าเธออยู่กับบรรยากาศที่สวยนะเธอบอกวิวทิวทัศน์สวยเพื่อนบอกนะ ขนาดต่างชาติด้วยกันยังพูดเลย เออเพื่อนก็เข้าใจปลูกไง เข้าใจปลูก อันนี้คือมันละลายมันไหลติ๊ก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  อืมแดดอุ่นดี เอฟ ซี แดดอุ่นดี นางจะได้เวลาไปทำงานแล้ว เอฟ ซี ไปทำงานต่อแล้ว เดี๋ยวทำงานต่อไปกินข้าวก่อน กินข้าวแล้วก็ ก็จะลงมาที่นี่แหละ <laughs> ทำงานต่อก็คือมาวิ่งเล่นหิมะนี่แหละค่ะ <laughs> จะมาวิ่งเล่นหิมะให้เขาดูนะคะ <laughs> ไปวิ่งเล่นหิมะให้เขาดู <laughs> จะมาวิ่งเล่นหิมะแหละมาตรงนี้แหละเต้นเต้นตรงเนี้ยเต้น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  สำหรับคลิปนี้ล่ำลากันแล้วนะคะไปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องทำงานตอนโตกันจากนะน้ำไหลหรือยังเนาะ เย็นช่ำนะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยอะไรอะไรความสุขความสุข เพื่อ เรื่องอะไรดีๆคลิปหน้า มากินกันจ้ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจ้า